สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนร้องเพลงและก็เต้นรำนะคะทำท่าทางประกอบเพลงความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ พร้อมแล้วเรามาทำพร้อมกันกับคลิปของคุณครูนกเล็กกันเลย
ไม่ทันเลยอะ
ไปค่ะ
ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ที่ใจ สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ ไป แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลา แก้วเออถูก แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลาแก้ว เย้
จบแล้วค่ะ เด็กๆลองทำดูแล้วอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ